สวัสดีครับวันนี้พามาดู
มดกัด
มดกัด
จ้ะ
สวัสดีครับ
ตอน
ตากล้องโดนมดกัดกันแล้วครับ
นี่มด อ่ะ
วันนี้พามาดูนะครับสวนพี่สุภานีนะครับ ที่เราเคยลงมาแล้วตั้งแต่สะสมอาหารนะครับณวันนี้ครบหนึ่งเดือนพอดีพี่เขาทำสารทางใบสี่ครั้งพิกัดบอกก่อนพิกัดอยู่ที่
จ้ะ
บ้านผักกาดเก่านะครับข้ามฝายมานะครับ
ผักกาดเก่า
แล้วก็ อยากจะบอกว่า แปลงนี้นะครับ สู่สารทางใบสี่ครั้ง เรียบร้อยเราก็เปิดตาดอกสองครั้ง แล้วก็บำรุงไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ เฮ้ยเปิดตาดอกสองครั้งนี่กำลังจะบำรุงครั้งที่สามเพราะหนึ่งเดือนพอดีนะครับ วันนี้ก็มาพร้อมกับตัวปุ๋ยแล้วก็ตัวยาเผื่อไว้ด้วยนะครับ นี่โหฝั่งนี้อ้วนๆเลย นี่ครับ ให้ดูชายล่างเป็นหลัก เพราะว่าชายล่างอ่ะเป็นอะไรที่บอกตรงๆว่าณวันนี้เป็นเดือนเมษาพี่น้องทุกท่านรู้อยู่แล้วว่าอากาศร้อนแรงและแดดแรงตอนนี้เวลาแปดโมงสิบเจ็ดนาทีนะครับ
ร้อนมาก
แดดแรง
แรงมากร้อนมาก
ยังก็ตอนเที่ยงเลย นี่ครับขิงเริ่มหลุดแล้วเห็นไหมเนี่ยเนี่ยขิงหลุดแล้ว
จ้ะ
นะครับนี่ขิงหลุดแล้ว อันนี้คือชายพุ่มนะครับ ชายพุ่ม ชายพุ่มที่ออกมา พี่น้องทุกท่านไม่ต้องกังวลใจไป ถ้าอากาศร้อนแบบนี้ ถ้าเกิดใครทำสารไปแล้ว แล้วรู้สึกว่ายอดหักอ่ามีนุชนุชมีใช่ไหมมีบางคนแบบรู้สึกยอดหัก
ใช่
แล้วกังวลใจไม่ต้องกลัวครับ
หักแบบกุด
ถ้าเรามีน้ำลดเดี๋ยวมันก็จะขยับแบบนี้แหละ
จ้ะ
ถ้ายอดหักมันจะออกมาคล้ายๆกึ่งๆสะเดา
จ้ะ
ฝั่งนู้นครับ นี่ฝั่งเนี้ยให้เห็นเลยว่าเริ่มมาแล้ว นี่เดินทะลุทางนี้ไหม
กล้อง
เนี่ยครับชายล่างเนี่ยก็คือร่องรอยของการที่ยอดหักมานะครับ เนี่ยยอดหักเคยหักมา พี่น้องทุกท่านอาจจะกังวลใจไปว่าเฮ้ยถ้าฉีดสารแล้วยอดหักเป็นยังไง มันจะออกช้ากว่าข้างบนนะครับ แต่ณตอนนี้มาหมดแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดคือแปลงนี้อากาศแล้งและไม่มีน้ำเราเลือกใช้ สามสิบศูนย์ศูนย์ หรือท็อปเอ็นเข้ามาเปิดตาดอกด้วย พี่เขาบอกว่าตอนแรกนะครับ ตอนฉีดเปิดตาดอกครั้งแรกไปเนี่ยยอดเนี่ยค่อนข้างหักเพราะว่าอากาศมันแรงนะครับ แล้วก็ร้อนมาก น้ำก็ไม่มีฝนก็น้ำไม่ค่อยมีฝนก็ไม่ค่อยตก พอฉีดท็อปเอ็นไปเพียงแค่ห้าวันพี่ก็โทรมาเลยนุช
เป็นไง
บอกว่าเฮ้ย มันขยับแล้วมันขยับไวมากนะครับ เพราะฉะนั้นอากาศแล้งแบบนี้ถ้าใครมีท็อปเอ็นใส่เข้าไปได้เลยครับ นี่นี่โหนี่ ความรู้สึกอ่ะต้องถามนุชก่อนตากล้องนุชรู้สึกยังไง
จ้ะ โอ้ยมันแบบมาแบบอ้วนๆเลยเนาะ
ครับ
ปักๆแล้วดูเหมือนว่าจะมาแบบหมดเลยอะ
มาแบบสวยงามปีที่แล้วพี่เขาก็ออกนะครับ
มาสวยมาแบบ
อยากจะบอกว่าปีที่แล้วพี่เขาก็ลาดประมาณนี้แหละ นะครับ แล้วเขาก็ได้ไปเกือบล้านนะแปลงนี้นะไม่ใช่ว่าไม่ออกนะ
จ้ะ
ไม่ใช่พักปีด้วยนะ ดูเดินตามผมมาเลย สวยงามจริงๆฮะ ถือว่าเปิดตาดอกสองครั้งแล้วมาแบบนี้ก็ถ้าเป็นส่วนเราเราก็โล่งใจแล้วนะนุช
จ้า
เพราะว่าขยับมาแบบชัดเจนมากๆที่เป็นห่วงมากๆก็คือยอดข้างล่างที่มันโดนสารค่อนข้างแรงนะครับเพราะว่ามันระยะใกล้มันเป็นทุกส่วนแล้วครับที่ว่าข้างล่างมันมันจะโดนแล้วหักเพราะว่ามันใกล้เนาะมันใกล้มือ
ใช่ ใกล้มือแล้วมันร้อนด้วยแหละเนาะ
ใกล้มือ ครับมันร้อนด้วย นี่ฮะนี่ก็มามาให้เห็นหมดแล้ว ถ่ายรูปไปด้วยเลยแล้วกันฮะ สวยงามโอ้ยต้นต้นนี้มามาเยอะเลย นี่ครับต้นนี้ทรงดอกชัดๆเลย นี่ครับนี่เลยมาดูใกล้ครับ
เหมือนมีใครสะกดรอยตาม
<laughs> แล้วดูโหนี่ ไม่น่าเชื่อเนาะ มันมันมันขิงหลุดเลย เห็นไหมเนี่ย เนี่ยขิงหลุดแล้วนะ คืออันนี้เราไม่ได้ใช้หกยี่สิบนะเราใช้สิบห้าสองสิบเจ็ดกับเจอร์มิเนตนะครับเปิดตาดอกอย่างเดียวเลยพูดกันตรงๆเลยว่าอากาศแดดแรงแบบเนี้ยในการตัดสูตรในการบำรุงอ่ะเราไม่ต้องไปซีเรียสกับเรื่องใบอ่อนมากเกินไปนะครับดึงได้ดึงนะครับดึงได้ดึงเลย หนึ่งเดือนผ่านไปไวมันก็หกมนุษย์
เหมือนโกหกจ้ะ
ออกดีเล็กก็เร็วมากเลย
ทยอยทยอยออกมาเรื่อยเลยเนาะ
มันมันเขาออกลำลำไยออกเหมือนเหมือนว่ามีน้ำเยอะแล้วก็ฝนตกแล้วก็
จ้ะ แล้วใบคือสดเนาะใบสดไม่เฉาไม่อะไรเลย
นะฮะ เฮ้ยนี่มันพันธุ์อะไรอ่ะ เรามาดูตั้งแต่ปีที่แล้วที่มันตัวเล็กๆอ่ะ
อีดอ อีดอ
มันเหมือนพันธุ์ญี่ปุ่นเลยป่ะ
ชิบะเหรอ
ที่บะ เราเดินตรงนี้ที่บะเดี๋ยวเราออกมาทางนู้นนุช
จ้ะ
ไฟนี้ดูยาวๆเลยนะฮะณตอนนี้ที่เราดูสรุปเลยว่าขยับเกือบหมดแล้วเพราะฉะนั้น
มีต้นนี้ช้าต้นนี้ช้า
สูตรต้นนี้ช้าครับเพราะว่ามันจะเป็นใบอ่อนแล้วก็ยอดหักนี่ไงยอดหักนี่ไงนี่ไงข้อเสียของการยอดหักใช่ใช่ครับ
อ่า อ๋ อ ทำสารตอนใบอ่อนใช่ไหม
แล้วก็เนี่ยครับยอดหักเพราะฉะนั้นต้นนี้ต้องรดน้ำเยอะหน่อย
อ่าอ่า
ให้น้ำเยอะหน่อยแต่ถามว่าเราก็ต้องดูว่าเนี่ยเนี่ยนะยอดหักมันจะมาแล้วมันจะมาช้ากว่าปกติ เพราะธรรมชาติลำไยครับ มันจะต้องใบของเขาจะต้องแก่ก่อนถึงดอกขยับ
จ้ะ
นะครับตากล้องเริ่มเมื่อยแล้วฮะ ไปนู้นดีกว่าปะ อีกนิดนึงฮะตามมาครับ
มดยังกัดต่อเนื่อง
อะไรนะฮะ
มดกัดต่อเนื่อง
มดกัดอยู่นะฮะ มดเข้าไปในกางเกงไหมครับ
<laughs> ไม่ค่ะ เข้าไม่ถึง
มดหรือมดเข้าไปในกางเกงแล้วนะครับ นี่ก็ขยับหมดแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวก็พัฒนาตามตามกันมา ตามตามกันไป เดี๋ยวเราไปสรุปสูตรตรงนู้นให้นะครับว่าเราจะใช้อะไรดี นี่แน่เลยพี่อ่ะเขาส่งรูปนี้มาให้เราดูผมกำลังหาอยู่ว่า พี่เขาส่งรูปไหนมาให้ดู นี่เลยแน่เลยนะจะเป็นต้นนี้แหละที่พี่เขาส่งมาให้ดู นะครับ บางคนเห็นดอกแบบนี้นุชก็ยังกังวลอยู่นะว่าใบอ่อนมันจะแรงไหม
ค่ะ
ใช่ใช้หกยี่สิบดีไหมอยากจะบอกว่าอากาศมันร้อนครับใบยังไงมันก็ไม่แรงหรอกฮะ นะครับแล้วก็ฝนก็คือเราก็มีน้ำให้ตลอดมันก็ไม่ได้ตกใจน้ำอะไรเพราะฉะนั้นสูตรที่เราแนะนำครั้งต่อไปเป็นครั้งที่สามน่าจะเป็นสิบห้า สอง สิบเจ็ดครับ แล้วก็น่าจะเป็นตัวเจอมิเนตด้วย นะครับอัตราส่วนน่าจะเป็นสักสองร้อยห้าสิบกับสิบห้า สามสิบสักโลครึ่งประมาณนี้ นะครับแต่เดี๋ยวเราดูดูอีกทีนึงว่าท็อปเอ็นเราจะใส่ไหมเรื่องท็อปเอ็นเนี่ยเราต้องถามพี่เขาอีกทีนึงว่าอากาศของพี่อ่ะจริงๆอ่ะมันไม่ตกมานานขนาดไหน สิบกว่าวันแล้วพี่มีน้ำเยอะมากไหมถ้าพี่มีน้ำค่อนข้างน้อยเราจะต้องให้ใส่ท็อปเอ็นเข้าไปด้วยนะครับอันนี้เรื่องการใส่ท็อปเอ็นเนี่ยอยากจะบอกว่ามันต้องสัมพันธ์กับน้ำใช่ไหมนุช
ใช่
สัมพันธ์กับปริมาณน้ำในบ่อของเขาเพราะพี่เขามีน้ำบาดาลแปลงนี้นะครับเขาเปิดโซลาร์เซลล์ไว้
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวจะไปอัปเดตส่วนไหนต่อคอยติดตามชมนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามชมช่องทางทำสวนลำไยกับนายชาตรีครับผม ผมลาไปก่อนครับกับตากล้องสุดสวยของผมนะครับ ไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ